ไปแล้วนะ
พริตวีจ๊ะพรุ่งนี้น่ะต้องมาที่งานปาร์ตี้ด้วยนะ ห้ามอ้างอะไรทั้งนั้นเลยมันเป็นแค่การเข้าใจผิดกัน สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะอย่าไปใส่ใจเลยนะจ๊ะ อย่าเก็บมาน้อยใจ
โอเคครับป้า แต่ว่าผมขอพูดอะไรหน่อย
ว่ามาสิ
ผมเนี่ยต้องเจออะไรแบบนี้ตลอดตอนแรกก็รู้สึกไม่ดี ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แต่ว่าผมก็คิดได้แล้วครับ ผมว่าผมทนได้ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป ผมจะไม่เก็บมันมาใส่ใจนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ ที่เข้าใจในความต้องการของฉัน
ปีตา ชิสตี้ 6:30แล้วฉันจะไปส่งที่บ้านนะ
โชคดีนะจ๊ะ
เธอเป็นอะไรของเธอนะชิสตี้
เออพริตวี ฉันจะต้องพาตัวปิตาไปก่อนนะพอดีมีเรื่องสำคัญนะขอบคุณมาก ที่เสนอจะไปส่งนะแต่ฉันจะพาปิตากลับบ้านเองไม่ต้องห่วงนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวไปที่จอดรถกันนะโอเค
ค่ะไปค่ะ
โอเค
บ๊ายบายจ้ะ
ที่รักเธอไม่รู้ว่าฉันกลัวมากแค่ไหนนะ คารานอะไรมากเลยนะหลอกฉันสนิทเลยฉันคิดว่าเราจะแพ้แล้วซะอีก
ใช่ แต่เรามีทางออกและฉันก็เจอทางออก ดีที่เธอน่ะโทรมาบอกฉันก่อนเพราะฉันรู้ไงฉันก็เลยเตรียมหาทางไว้ช่วยพาเธอออกไปได้ไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้ปัญหาจบ ปัญหาเราจบแล้วไม่ต้องห่วงอะไรทำใจให้สบาย
ฉันน่ะไม่ห่วงมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะไหนบอกมาหน่อยสิเธอสะใจแค่ไหนฉันจะจดลงไดอารี่ของฉัน
ไดอารี่เลยเหรอ
ใช่
นี่เธอโตขนาดนี้แล้ว
แน่นอน ฉันเขียนความลับทั้งหมดลงไปในนั้นไดอารี่ของฉันมีความลับทั้งหมดเลยคิดให้ดีนะตอนเธออ่านไดอารี่เข้าวันหนึ่งมันจะน่าสนุกแค่ไหน มันต้องสะใจมากเลยที่ได้รู้ว่า
พริตวีกับเชอรีนอยู่ด้วยกัน
มันผิดตรงไหนกันเล่าก็มัน
กระบีบแต่
เป็นไปได้ยังไง มันหายไปไหนนะ ฉันมั่นใจว่าเห็นสองคนนั้นแน่นอน แต่ว่าหายไปไหนนะ
นี่เธอจะมองหน้าฉันทำไมกันเนี่ย
อย่ามาทำเป็นไขสือเลย เดี๋ยวนี้นะเธอชอบทำอะไรที่มันตามคำสั่งของคารานจังเลยนะ เธอเข้าข้างเขาเสมอเลย เธอไม่ชอบพริตวีเพราะว่าคารานเขาก็ไม่ชอบพริตวี เธอโกหกพริตวีเขาทำไม เธอบอกว่าเราสองคนมีธุระกัน เขาจะไปส่งบ้านเราแท้ๆ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่นา
อะไรนะ อยากให้พี่วีไปส่งอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ฉันพูดเพราะว่าพริตวีเขาเป็นคนดีต่างหากล่ะ เขาฉลาดนะ เขาจะรู้ว่าเราน่ะหลีกหน้าเขาน่ะสิ
เหรอดีเลยจะได้รู้ว่าฉันน่ะเหม็นขี้หน้าแค่ไหน
ดีมาก เธอพูดเหมือนคาราแล้วเอาเลยสิ
นี่ปิตาฉันอยากจะให้เธอจำเอาไว้นะก่อนอื่นเลยอย่างแรกเนี่ย ฉันไม่ทนใครว่าคารานแล้วอย่างที่สองฉันไม่อยากจะอวยพริตวีไม่ว่ายังไงก็ตาม
พูดได้ดีมากชิสตี้ เข้าใจเอาไว้เลยนะหันให้ความสำคัญของฉันกับพริตวีบ้าง แล้วจากตอนนี้ไป เธอน่ะห้ามที่จะ นี่เธอ ฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
โอ้พระเจ้าปิตากับชิสตี้ไปไหนนะราคีบอกว่ากลับออกมาแล้วนี่นาติดต่อปิตาก็ไม่ได้แบตก็หมดด้วย ไม่มีสัญญาเลยเนี่ยทำยังไงดีนะเนี่ย เอาเฮ้ยมาแล้วเหรอเรารอตั้งนานนะมาแม่ทำอาหารแล้วเนอะไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าวได้แล้วเหรอ สองคนนี้ทะเลาะกันแน่ๆเลย เหมือนกับจะไม่พอใจกันนะ เดี๋ยวแม่จะไปเอาขนมมาให้ โทษที โทษที
เธอมาขอโทษทำไมกับเรื่องเล็กๆแบบนี้กันล่ะ ทำไมไม่ขอโทษกับเรื่องที่มันสำคัญมากกว่านี้ ทำไมไม่ทำแบบนั้นกันล่ะฮะ
พี่ตาฉันยอมรับนะ แต่บางเรื่องที่เธอให้ค่าน่ะ มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉันเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอพูดเหมือนกับคารันเป๊ะๆเลยนะเนี่ย
นี่ปิตาฉันจะอธิบายยังไงเล่าทำไมเธอไม่ฟังฉันเลยนะเราพูดจริงนะ เรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมฟังฉันเลยนะ
ไม่จริง ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ เพราะว่าฉันเคยรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ อะไรที่มันผิดปกติ แต่ว่าพิทวีเขาก็มีหลักฐานพิสูจน์ตัวเองตลอด แล้วฉันจะสงสัยเขาได้ยังไง
อะไรเนี่ยฮะปิตาใครสงสัยใครมีอะไรเหรอลูก
ไม่ค่ะ ที่จริงแล้ว มันไม่มีอะไรค่ะแม่ เราก็แค่
ไม่แม่มันสำคัญมากคารานคิดว่าพริตวีน่ะเขาเป็นคนเลวนะสิ
ชิสตี้หมายถึงว่าเธอก็เล่าให้ครบสิ หนูจะบอกว่าชิสตี้กับคารานไม่ชอบพริตวีโดยที่ไม่มีเหตุผลมากกว่าค่ะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่ที่เขาซื้ออะไรให้หนูเนี่ยสองคนนี้ก็ไม่ชอบ หนูไม่อยากจะบอกนะ แต่ว่าขอสร้อยหน่อยสิ ที่จริงแล้วพริตวีซื้อสร้อยนี้ให้หนูค่ะ แม่คะ แม่ลองดูสิคะ เนี่ย มันก็สวยดีนี่คะ
ชิสตี้กับคารอนไม่ชอบพริตวีแต่มันก็สวยดีนะมันเป็นสร้อยเพชรด้วย ราคามันน่าจะแพงน่าดูเลยล่ะเส้นนี้นะ นี่ปีตา หลังจากแต่งงานกับเขาเนะ่ะ แกค่อยใส่สิ่งที่เขาซื้อให้นะแต่ว่าตอนนี้แกน่ะ ยังเป็นลูกแม่อยู่ เราไม่ควรรับของขวัญที่มันแพงเกินตัวนะ เราซื้อของพวกนี้ไม่ไหว ก็อย่าเพิ่งใส่เลยแม่ว่าเราคืนเขาดีกว่า เอาไปคืนเขาเถอะนะแกจะคืนใช่ไหม ว่าอย่างไง
ค่ะแม่ หนูจะเอาไปคืนค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเตรียมน้ำให้นะไปอาบน้ำได้แล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูมานะคะ
โอ้พระเจ้า กลับบ้านแล้วสบายใจจริงๆเลย วันนี้นะเป็นวันที่เครียดไม่ใช่น้อย และตอนแรกก็หาสร้อยนั้นไม่เจอแต่ว่าเหตุการณ์ มันกลับพลิกล็อกนะสิ มันน่าตื่นเต้นมากๆสะใจจริงๆเลย สร้อยนั่นน่ะ มันทำให้ฉันสวยจริงๆเลยนะ ไหนล่ะไดอารี่เรานะ อยู่ไหนเนี่ย ขอบคุณพระเจ้า ถ้าหากว่าเธอนะ ถ้าเธอหายไป ฉันต้องแย่แน่เลยล่ะ เพราะว่าเธอน่ะมีความลับของฉันมากมาย ไดอารี่ของฉันรู้อะไรไหม วันนี้น่ะมันเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นมากมายเลย ไดอารี่ของฉัน รู้หรือเปล่า ดอกไม้สีฟ้ามากมายใครวางตรงนี้นะมันขวางทางนะ ดอกไม้หมดหรือไงไปหาอันดีๆมาสิเอามาตกแต่งเลยนะ ฟังนะเอาแสงไฟทุกอย่างที่มีมาติดตั้งด้วยถ้าต้องซื้อเพิ่มก็ต้องซื้อเลยนะเข้าใจไหม แล้วก็ อันนี้คารานคิดอะไรอยู่เหรอ
เรื่องอะไร
การแต่งงานของเธอไง
ฮะอะไรนะ
ล้อเล่นนะคารานเธอไม่เคยคิดจะแต่งงานเลยนะ คือว่าฉันพูดถึง เชอรีนกับพริตวีนะ
ฉันก็คิดถึงสองคนนั้นเหมือนกัน
คิดอะไรเหรอ
ใช่แล้วเมื่อวานฉันเห็นสองคนนั้นอยู่ด้วยกัน
ว่าไงนะ
ใช่
แต่ว่าเขาไปพร้อมกับเรานี่นะ
ใช่แล้ว มันหลอกเราฉันเห็นพริตวีอยู่กับเชอรีนในรถสองคนนั้นรีบซ่อนตัวตอนเห็นฉัน งั้นบอกฉันหน่อยสิว่าทำไมสองคนนั้นต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ
ฉันรู้ว่าทำไม สองคนนั้นพยายามจะทำลายชีวิตของคนอื่นโดยเฉพาะ ชีวิตของริชับกับปีตาเราจะต้องหยุดสองคนนั้นให้ได้นะ คนที่เรารักกำลังโดนหลอกอยู่นะสิ
ฉันก็เลยชอบเธอนี่ไงล่ะเอาจริงๆนะเธอเนี่ยไม่เด๋อเหมือนกับปีตา แล้วยิ่งไปกว่านั้นเธอเนี่ยเห็นด้วยกับฉัน ฉันก็เลยชอบเธอไง
ฉันไม่สงสัยเธอหรอกนะฉันจำได้ดี ตอนที่เธอเสี่ยงชีวิตไปช่วยปีตาแล้วพริตวีนะฉันน่ะ ก็ไม่เคยชอบมันตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำไปฉันไม่ชอบเลยไม่อยากได้เป็นพี่เขยด้วย
แต่ว่าช่างมันเถอะตอนนี้เราต้องวางแผนเปิดโปงมันก่อน
อันนี้คารานเอาแบบนี้นะ ทำไมไม่เช็คโทรศัพท์ของเชอรีนดูแล้วอาจจะเจอเบาะแสก็ได้นะ เราอาจจะเจอแชท หรือว่าเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องสร้อยนั้นน่ะมันจะอะไรก็แล้วแต่น่ะ
มันก็ใช่นะ นั่นไงมาแล้ว
นี่เธออู้งานทำไมเนี่ย เราจ้างเธอมาทำงานนะ กลับไปทำงานได้แล้ว
โอเคค่ะ นี่ฟังนะ ดอกไม้พวกนี้เนี่ยฉันไม่เอานะ
เจิสตี้บอกให้ผมใส่มันนะครับ
เธอไม่รู้จักฉันเหรอ ฉันเป็นสะใภ้คนโตของที่นี่นะนี่ขอโทษทีนะเธอยังไม่แต่งงานเข้าบ้านหลังนี้เลยยังเลยนะยังไม่ confirm ด้วยซ้ำว่าจะแต่งนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องของเธอนะฉันไม่ชอบที่เธอน่ะชอบปากร้ายใส่ฉันนักหนานะ
ชิสตี้ เธอพูดอะไรแบบนั้นนะมันไม่ดีรู้ไหม ขอโทษทีนะเชอรีน แล้วก็ อย่าว่าอะไรเลยนะชิสตี้ไม่ผิดหรอก ก็เธอยังไม่แต่งงานกับริชาร์ดนี่นา เธอยังไม่ได้แต่งงานแล้วจะหัวเสียกับเรื่องนี้ทำไมกันล่ะฮะ
โอ้ คารานต้องให้เราช่วยเรื่องโทรศัพท์ของเชอรีนนี่นา นี่เชอรีน ฉันขอโทษนะ ฉันพูดมากเกินไปอะนะอีกไม่นานอะ เธอก็จะเป็นภรรยาของริชับแล้วฉันขอโทษทีนะ ภรรยาบ้านแกสิ เอาแบบนี้นะเธอเอาดอกไม้นี้ไปแล้วบอกมาว่าเธออยากจะให้วางไว้ที่ไหนอะ บอกฉันมาได้เลยนะเข้าใจไหม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฟังดูเข้าท่านะ เดี๋ยวเชอริน เธอมีดอกไม้เยอะแยะเลยของรกรุงรังไปหมดแบบเนี้ยทำไมไม่วางกระเป๋ากับโทรศัพท์เอาไว้ตรงนี้ล่ะ มันจะได้ไม่พังอีกยังไงเล่า อันนี้บอกมาได้เลยนะว่าจะวางตรงไหนนะ นี่โทษทีกิติกาทำตามที่เชอรินต้องการนะโอเคไหม
ทำงานไปสิ
ฉันจัดสวยไหมล่ะโอ้ว้าวสวยมากเลย ฉันรู้ ไม่ต้องมาชมฉันหรอกนะ เพราะทุกอย่างที่ฉันทำมันสวยหมด โอ้ฉันขอละฉันจะไปทำงานของตัวเองเลยนะอย่าเอาความคิดคนจนของเธอมาใส่ดอกไม้ฉันเลยโอเคนะ
มากับฉันหน่อยสิ
นี่ มีอะไรเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะดูว่าเธอน่ะโอเคไหม
นี่ทำอะไรนะ
นี่เธอไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
นี่
เธอยอมเชอรินง่ายๆแบบนั้นแถมยังชื่นชมเชอรินอีกต่างหาก หรือว่าเธอผีเข้าหรือเปล่าเนี่ย บอกเชอรินดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยนะ เธอเนี่ยเป็นอะไรไปฮะ บอกมาเลยนะ
ใช่ก็ใช่มันไม่ใช่ตัวตนฉัน แต่ว่าฉันมีเหตุผลนะ
ฮะ
เรื่องมันยาวหน่อยไว้เล่าทีหลังก็แล้วกัน
จริงๆเลยนะ
โอ้โหดูสิใครมา
ใครกันล่ะ
ดูสิดูที่รักของเธอ ไปหาอักเชสิ
นี่บ้าเอ้ย
ไป
สวัสดีอักเช
ไฮ
โอ้
โอ้
คือขอโทษนะคะป้า
ไม่เป็นไรจ้ะว่าแต่จะรีบไปไหนเหรอ
คือว่าหนูเนอจะไปที่ห้องเก็บของนะคะเปียวโคมไฟนะคะ
อ๋อโคมไฟเนี่ยให้ฉันดูเมื่อวันก่อนใช่ไหม
ใช่กับป้าราคี
รู้หรือเปล่าจ๊ะป้าน่ะเก็บมันไว้อย่างปลอดภัยมาตั้งหลายปีเพราะว่ามันน่ะเคยถูกใช้ในงานของป้านะจ๊ะ
เฮ้ยหนูรู้ค่ะ
รู้ด้วยเหรอ หนูนี่รู้ทุกเรื่องเลยนะ
ก็ใช่ค่ะ
ฉันเล่าให้ฟังตอนไหนเหรอ
ว่าไง
เออ
สองคนนี้เนี่ยทำให้ฉันงงนะ จะต้องรู้ให้ได้ว่าซาเมียกับชิสตี้เนี่ยเขาแอบปิ๊งปังกันหรือเปล่า หรือว่าฉันน่ะจะคิดไปเอง ซาเมียจ๊ะ ชิสตี้น่ะจะไปที่ห้องเก็บของน่ะ ไปเป็นเพื่อนชิสตี้หน่อยได้หรือเปล่าล่ะจ๊ะ ไปช่วยเธอหน่อยนะได้โปรด
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยเอง
ขอบใจจ้ะ ชิสตี้
เออค่ะ
เธอจะรีบไปที่ห้องเก็บของไม่ใช่เหรอรีบไปสิ
เออใช่ใช่เออหนูรีบขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมช่วยเองนะ
ฝากด้วยนะ
ได้ครับ
ว่ากันว่า ความรักน่ะมันปกปิดกันยาก เด็กๆน่ะฉลาดมากเลยนะเดี๋ยวนี้น่ะไม่มีทางให้เรารู้ได้เลย แต่ว่าเราน่ะคือราคีรูตรา เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าสองคนนี้มีอะไรซัมติงกันหรือเปล่า
บ้านสวยสงบมากเลย
ฮะ
ไม่มี drama เธอตกลงกันได้แล้วเหรอเรื่องสร้อยที่มันหายไป
เออใช่อักเช ฉันคิดถูกนะปีเตอร์ไม่ผิดพิทวีต่างหากแล้วที่ผิดนะ
ที่รัก ตอบแต่เรื่องที่ฉันถามก็พอนะ ฉันถามหรือว่าใครผิดหรือว่าไม่ผิดนะฉันน่ะตัดสินได้ตัดสินเองได้เธอไม่ต้องมาบอกฉันหรอกนะ อย่าพูดมากนะอักเช ยินดีที่ได้เจอนะนายสบายดีไหมโอเคนะดีนายล่ะก็ดีเหมือนกันเหมือนกัน สุขสันต์วันเกิดครบรอบนะครับลุงขอบคุณนะ
โอ้ขอบ
นี่บ้านนายเหมือนกันนะจะมาตอนไหนก็ได้อยู่แล้ว แล้วทำไมถึงได้มาล่ะ งานยังไม่ทันเริ่มเลยมาเร็วจังเลยฉันอยากจะเจอกฤติกาฉันก็เลยมาน่ะแค่นั้นเอง งั้นตามสบายเลย ยังไงเสร็จแล้วก็ไปเจอคนอื่นๆเขาด้วยล่ะได้ครับไปเถอะไปโอเค
แล้วโทรศัพท์เราล่ะ
ทำงานไปสิ